แกงอ่อม ปอ ปอ โอเค สวัสดีครับ ผม Mos Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะไปซื้อเนื้อวัวครับ ที่ร้านอะไรนะครับเนี่ย วาสนา
เนื้อสด
เนื้อสดหนองบอนซอย 5 นะครับ ดูเนื้อเขา
สดมากค่ะ
เดี๋ยวเอาแกงอ่อมครับวันนี้ เดี๋ยวเอาม้ามนี่ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับผม
เออ ก้อนนี้ก็ได้ เครื่องในบ่ครับ
เราจะทำแกงอ่อมแล้วก็ซอยจุ๊ด้วยครับ เดี๋ยวเอาเนื้ออันนี้ครับเนี่ย แล้วก็เอาตับชิ้นนะครับ เอาตับ ไม่ เอานิดนึง
เอานิดนึง
เอานิดนึงครับ เอ้ย เอาอันนี้ออกได้ไหม มันอะ เนื้อสวยๆ นะครับ สุดยอดเลย
เอาเนื้อแกงไหมคะ
เดี๋ยวเอาผักด้วย นี่นะครับ ผักมีครบหมดทุกอย่างครับ แกงอ่อมเย็นนี้ ก็ซื้อเนื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่แพง ถูกมากครับผม แกงอ่อมซอยจุ๊ครับผม แกงอ่อมซอยจุ๊ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะล้างเนื้อ แล้วก็เอาไปแบบทำเป็นแกงอ่อมแล้วก็ซอยจุ๊นะครับ เครื่องเทศก็จะมีแบบนั่นแหละ ข่า ตะไคร้ น้ำพริกลาบ ดีวัว แล้วก็ผัก ประมาณนี้แหละครับ เราจะมาหั่นเนื้อกันเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นส้านะครับ ไม่ซอยจุ๊แล้ว เดี๋ยวส้าเอา เดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อแบบแกงอ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นเครื่องเทศใส่กับแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อม นี่ครับผม เลือดวัว เดี๋ยวเราใส่เครื่องเทศไปเลยครับ นี่เลย เพีย นี่นะครับผม เนื้อ โอ้ สุดยอด แล้วก็ตามด้วยตับสด ซ่า ซ่า ตามด้วยตะไคร้ หอมแดง ดีครับ ขมๆ แกงอ่อมแล้วก็ตุ๋นให้น้ำกัน เดี๋ยวเรามาชิมเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะครับ ตับ ตับ อร่อย หวาน เลยนะครับ ซ่า ซ่างัว บะ ดิบทุกอย่าง โรยด้วยตับนะครับ สีสันสดสวย สะระแหน่หน่อย เดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยนะครับผม ครับผม ปอ ปอ เดี๋ยวมันจะหมด เดี๋ยวไปรอกินบนโต๊ะเลยนะครับ ครับ แกงอ่อม
Cứng ngon à?เอา
น้ำข้นเลย ขมเลย มา สาก ต้องมือกุยเนาะ
อืม
เหมาะ เหมาะ
เปิดร้านได้เลยเนี่ย น้ำเลย
เหมือนอยู่ลำปางอะ กินแล้ว ประเดี๋ยวนี้เหมือนอยู่ลำปางอะ
เออ ก็ต้องหาบ้านแล้วเนาะ
สิงโต
เพราะว่าเปลี่ยนบัตรเป็นของระยองนะ เปลี่ยนแล้วบอก
เปลี่ยนแล้ว
นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
อีก 40 ปีย้ายกลับลำปาง
เพราะว่าบ้านกับใคร ขายที่ไหน ขายธนาคารอะ
เก็บไว้ อ๋อ บ้านพักริมทะเล
เดี๋ยว อย่ามาที่เขาลง
เวลาเฒ่าอะ เวลาเฒ่าเนาะ ไป บ้านพักริมทะเลดีกว่า ใกล้ทะเลเนาะ
เห็นไหม กินข้าวแค่เนี้ยหมด
เผ็ด มันฮ้อนเนาะ มันไม่ใช่เผ็ดเนาะ
ลูกหลานมันฮ้อนออก
พอกินเผ็ดแล้วมาซดน้ำอะ มันฮ้อน โดนใบกะเพราไปแหม ตับ ตับ จะใครเหมาะ
อืม มี
เหมาะแต่จะใคร
อืม
เดี๋ยวดู แกงอ่อม แกงอ่อม ตับ เอาดีไทยดีไทย ดีดีดีก่อน
<laughs>
เนี่ย ผัก เนื้อสิงโต อาหารสิงโตนะ อาหารสิงโตนะ
ยอด
มา
อืม
ไอ้ที่เป็นเอ็นมันกำลังเด้งกันนะ
อีกแก้วนะ
แม่นครับเนี่ย บ่อยากกลืนเลย
ฮะ
บ่อยากกลืนเลยมันแตกในปาก
<laughs>
ละลายในปาก ที่เป็นแม้มอ่ะ
อืม
โขบไปมันเหมือนเลือดมันแตกเนาะ
อืมลำเดียวลำเดียว
ถ้าไปไทยแกงอ่อมนี่จบไปนะแม่มนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับ Mos Channel และเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สิงโต อยู่กับสิงโตนะมันเนี่ย เลย